อุ้ยตุ๊ตู่ร้องไห้มีอะไรเปล่าลูก สมหญิงเขาล้อชื่อแม่ผมทั้งวันเลยครับ อุ้ยเหรอจ้าโอ้โหสมหญิงนี่ใช้ไม่ได้เลยเด็กสมัยนี้อะไรกันเนี่ยโอ้ เอ๊แป๊บหนึ่งนะตุ๊ตู่แม่สมหญิงชื่อสมรขอบคุณครับครู
สมอนสมอนแกรู้ชื่อแม่เราได้ไง
เก่งมากตุ๊ตู่ อุ้ยเดี๋ยวโรงเรียนเลิกไปกินส้มตำดีกว่า ครูครับครูครับตุ๊ตู่ทำไมวิ่งหน้าตั้งมาลูกมีอะไรเปล่าสมหญิงไปมีเรื่องกับพวกห้อง8ครับครูเอ้ไรนะที่หลังโรงเรียนเมื่อตอนเที่ยงนี้ครับแล้วห้องเราชนะไหมฮะห้องเราชนะไหมไม่ชนะครับฮะทำไมแพ้พวกห้อง8เขามากันเยอะครับครูสมหญิงก็เลยโดนลุม ไปเรียกอีพวกห้อง8กับอีสมหญิงมาให้หมดครับครูถ้า1-1ฉันมั่นใจว่าเด็กห้องฉันไม่มีทางแพ้ไปเรียกมาตบกันใหม่เดี๋ยวนี้ ไหนว่ามาพวกหล่อนใช่ไหมที่ไปตบกันหลังโรงเรียนมีคนบอกฉันมานะ และเธออะสมหญิงเป็นเด็กห้องฉันจะไปมีเรื่องกับเขาฮะก็อีพวกห้องแปดมาหาเรื่องห้องพวกเราก่อนอุ้ยดูฟ้องครูสิ แล้วที่สำคัญหล่อนแพ้ได้ไงโอ้ยครูมาลุมหนูเยอะกันขนาดนี้หนูก็ยับสิครู พวกเธอฟังนะสองคนเลยในฐานะที่ครูเป็นผู้ใหญ่นะครูก็จะหาทางออกอย่างสันติทุกคนจะได้รับความเป็นธรรมทุกฝ่ายครูจะลงโทษพวกเธอแบบเรียบง่ายโอ้ยจะทำโทษพวกหนูเหรอคะคุณครูจะโทรเรียกผู้ปกครองดีหรือว่าจะหักคะแนนพวกหนูดีล่ะคะคุณครูพวกหนูไม่ซีเรียสหรอกนะ ใครบอก เสียงอะไรอ่ะมีใครได้ยินปะ โอ้ยตบกันใหม่1-1โอ้ยโอ้ยทีละคนโอ้ยโอ้ยอย่าเข้ามาอีนั่นดอกถอยไปถอยไป ช่วยดู จับไปหน่อยอ้าวจิกจิกเออพนังให้รู้สบางว่าเด็กห้องใคร ครูเชอรี่มาสอนช้าจัง เอ้าก็ดีแล้วไม่ใช่หรอโอ้สวัสดีจ้ะสาวๆพอดีครูให้ซื้อน้ำปั่นนะเลยมาสายนิดนึงตามสบายกันก่อนนะลูกเนาะวันนี้ชิวๆนะ relax relax วันนี้ชิวๆเนี่ยพายบอกว่าคนเก่าจะกลับมาไหนอุ้ยดูดวงกันอยู่หรอดูให้ครูบ้างสิไอ้เลยโอ้ครูหนูต่อแถวอยู่เรื่องเมื่อวานที่เกิดขึ้นกูจะไม่ฟ้องผู้ปกครองเธอนะสมหญิงเชิญเลยค่ะครูเชิญค่ะเชิญค่ะไพ่บอกว่าไงลูกไพ่บอกว่าครูจะขึ้นคานจับใหม่มีแต่ไพ่บอกว่าครูจะไม่มีคู่ชีวิตเฮ้ยไม่แม่นเลย เนื้อหาไพ่บอกว่าครูจะมีแฟนก่อนอายุ30เขาจะรักครูหลงครูเทิดทูนครูโหยหาแต่เพียงคุณครูค่ะเลิศนี่แหละยายฟ้าดูดวงแม่นมากทุกคนมาดูกับยายฟ้าได้นะนางแม่นมากอะใครตีป้อมกับครูไหมมาเร็วเล่นครับเล่นครับ โอ้โหตึงจัดเลยทีมตรงข้ามอ่ะ เอาใหม่ พอเลิกอ้าวแล้วครูไม่เฉลยการบ้านแล้วเหรอไม่ส่งไม่สอนมาแล้ววันนี้ไม่มีอารมณ์แล้ววันนี้โฮมรูมก็กลับบ้านกันไปเลยไม่เข้าพูดจะแปะ สวัสดีค่ะทุกคน พักชมโฆษณาแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเขาไปดู EP 4 ต่อ วันนี้ฉันมาแต่งแบบนี้แปลกๆอ่ะ feel แบบเหมือนสาวจีนโบราณปะเหมือนป้าเหมือนป้านี่เดี๋ยวแปะรูปแปะ <laughs> ไม่ค่อยเหมือนหรอกแต่ก็พยายามให้มันเหมือนหน่อย <laughs> ฉันแต่งให้เหมือนกับนักแสดงซงอี้ในเรื่องนี้ไอ้ Follow Your Heart เป็นซีรีส์ใหม่ฟอร์มยักษ์จากค่ายไอชีอีมันก็คือแอปไอชีอีอะไรแกแต่วันนี้เขาสร้างเป็นซีรีส์ไง feel แบบสืบสวนไขคดีต่อสู้อะไรอย่างเงี้ย ซีรีส์จะเล่าเกี่ยวกับความลับโรแมนติกของเจียงซินไปที่มีนิสัยเยือกเย็นโดดเดี่ยวและมีโรคประหลาดที่แบบเขาทนทุกข์ทรมานมาตลอดก็คือการจำใบหน้าไม่ได้เว้ยคือไม่สามารถจำใบหน้าใครได้เลยแบบแป๊บๆก็ลืมแบบอุ้ย หล่อนใครฮัลโหลใช่ปะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยการเดินทางได้มาพบกับหมอสุดสวยอย่างซงอี้อยู่ในเรื่องชื่อว่าหมอเหยียนนะคะเนี่ยฉันแต่งหมอเหยียนแต่ก็ไม่เหยียนหรอกที่มีนิสัยร่าเริงและสดใส แต่หมอเหยียนนะคะมีพลังพิเศษเหมือนกันค่ะคือเปลี่ยนใบหน้าทุกๆเดือนค่ะทีนี้เป็นยังไงครับพระเอกก็ลืมใบหน้าชาวบ้านนางเอกก็เปลี่ยนใบหน้าทุกๆเดือนเป็นไงล่ะคะการบันคบแบบนี้แหละคนสปีชีส์เดียวกันมาพบกัน แกก็จะยังเนื้อเรื่องคือมันแบบจะสนุกยังไง เขาได้ร่วมการเดินทางแบบไขปริศนาลึกลับเกี่ยวกับการฆาตกรรมนู่นนั่นนี่ก็ รอดูนะคะไม่ spoil มากกว่านี้แล้วซึ่งหลังจากการเดินทางก็แบบทำให้เขาแบบมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกันอะไรใน moment น่ารักต่างๆก็ไปดูกันเอาเองนะคะทุกคนเพิ่มความเป็นสาวจีนก่อนรู้สึกตอนนี้มันยังไม่จีนพอ จีนพอยัง <laughs> ซึ่งสามารถรอรับชมที่ iQIYI Thailand ได้เร็วๆนี้นะคะทุกคนอุปกรณ์ฉันน่ะเยอะมากเลยอุปกรณ์ที่ฉันจะเอามาเล่นน่ะเยอะมากให้สายซีรีส์ไม่ควรพลาดเรื่องนี้มากเพราะมันสนุกมากก็ฝากแอป iQIYI ด้วยนะคะเพราะว่าเขามีซีรีส์ที่รวมทั้งจักรวาลเอเชียอยู่ในนี้หมดเลยค่ะไม่ว่าจะทั้งซีรีส์จีนซีรีส์ไทยละครไทยอุ้ยมากมายเกาหลีอุ้ยอยู่ในนี้หมดและสามารถดูได้ทุกที่แบบออนไลน์นะคะแกไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนไปเที่ยวพักตากอากาศไปกับบ้านคุณยายอยู่ต่างจังหวัดก็ดูได้ค่ะมีทั้งภาคไทยและก็ภาค original เลยนะคะสามารถฟังได้แบบอุ้ยไหลลื่นสนุกฝากไว้ด้วยนะคะทุกคนแอป iQIYI และหนังเรื่อง Follow Your Heart แค่นี้ละทุกคน ตามไปดูกันด้วยล่ะเลขที่ 10 สมหญิงเอาการบ้านมาส่งจ้าหนูทำเสร็จแล้วค่ะแต่ว่าหนูลืมไว้ที่บ้านหนูสาบานได้นะคะครูมุกนี้ฉันใช้มาก่อนหล่อนจะเกิดอีกอะสมุดอยู่ใต้โต๊ะเยอะขนาดนั้นเคยเอากลับบ้านด้วยเลยสมหญิงอย่าไปทำเป็นลืมไว้ที่บ้านรีบไปลอกเพื่อนมาหรือมาส่งฉันเลยชักช้าหรือไม่จะให้ศูนย์ My Mapping อะไรของเธอนี่ฟ้าเพิ่งตกแต่งเมื่อกี้ใช่ไหมไปทำมาใหม่แล้ววะไปอันนี้ลายมือเธอจริงๆใช่ไหมตุ๊ตู่ครับ ครูก็ไม่อยากจะบูลลี่อะไรหรอกนะแต่ครูก็เข้าใจไม่เป็นไรไม่เป็นไรเธอทำเต็มที่แล้วครูจะพยายามอ่านและเข้าใจเองนะหัวหน้าห้องรวบรวมเก็บสมุดการบ้านเมื่อวานแล้วก็เอาไปส่งที่โต๊ะครูด้วย ใครที่ส่งไม่ทันครูจะให้ศูนย์นะ10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 ตู่ลูกครูล้อเล่นครูล้อเล่นสวัสดีจ้านักเรียนทุกคนวันนี้ตามสบายนะอโหลฟ้าจะแต่งหน้าไอ้เล่ของเธอแต่งหน้า everyday ลูกค่ะครูหนูสวยไหมก้าวันนี้โอ้ไม่ได้เลยลูกก็แต่งเยอะไปไม่ได้แปลว่าสวยเดี๋ยวลูกมาเดี๋ยวแม่แต่งให้ใหม่ท่องจำไว้นะลูกว่าคิ้วคือมงกุฎของใบหน้าจะมาชาแบบนี้ไม่ได้นะลูกเสร็จละเรียบร้อยเอากระจกไปส่องดูอุ้ยหนูสวยมากเลยค่ะครูขอบคุณนะคะไม่เป็นไรจ้ะเห็นลูกศิษย์ครูสวยครูก็ดีใจแล้วครูแต่งให้อุ๋งอิงบ้างสิครู อ่ะได้สิจ้าไหนอุงอิงมาสิมาแล้วค่ะ อาเกตออกแล้วนะจ๊ะนักเรียนอ่ะสมหญิงเอาไปจ้าขอบคุณค่ะคุณครูไหนดูสิ นี่เกหรือเศษอาหารแมวนี่ต่อไปตุ๊ตู่เอาไปลูกขอบคุณครับ อร่อยต่อไปไอ้แจ็คมาเอา ขอบคุณครับ โอ้ยแจ็คเธอตั้งใจเรียนหน่อยได้ไหมเทอมนี้เกมมันแบบขี้เกียจอะครูไม่รู้จะตั้งใจไปทำไม ยุบโนโบ แจ็คเธอฟังที่ครูโอ้ยขี้เกียจฟังคำสอนไอ้แจ็ค งั้นแจ็คเทอมใหม่นี้ถ้าเธอได้เกรด4กี่ตัวฉันจะให้ตัวละ500 บาท ถ้าครูคิดว่าเงินซื้อผมได้ครูคิดผิดผมไม่ได้เห็นแก่เงินขนาดงั้นครูจะให้เกรด4ตัวละ1,000พูดแล้วห้ามคืนคำนะครับเทอมหน้าก็ลองทำให้ได้ดูสิ สวัสดีค่ะคุณครูแหมเรียกเข้าห้องปกครองแต่เช้าเลยนะคะ
สวัสดีค่ะคุณแม่เมื่อวานน้องสมหญิงไปตบกับเพื่อนห้อง8 ค่ะ
อ๋อ ชนะไหมคะ
แม่คะเมื่อตอนบ่ายน้องสมหญิงเอาชาบูมาทำในห้องเรียนค่ะ
อ๋อก็ว่าอยู่หม้อที่บ้านหายไปไหน
คุณแม่คะน้องสมหญิงเขาแอบเล่นเกมในห้องค่ะ
อ๋อเมื่อวานใช่ไหมลูกอ๋อแม่ชวนเขาเล่นเองแหละตีแม่ไม่ครบขาดคนนึง
ปกติน้องอยู่โรงเรียนนิสัยเป็นแบบนี้คุณแม่รู้ไหมคะ
รู้สิที่บ้านมันก็ทำ
คุณแม่คะน้องสมหญิงอยู่โรงเรียนเถียงคุณครูทุกคำเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะโอ้ยอยู่บ้านมันก็เถียง
คุณแม่คะคุณครูเหนื่อยที่จะเตือนสมหญิงแล้วนะคะ
โอ้ยแม่ก็เหนื่อยครู
สมหญิงเขาได้นิสัยพวกนี้มาจากไหนคะคุณแม่พอจะทราบไหมเอ่ย
อันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันค่ะแต่รวมๆดูแล้วก็เหมือนแม่มันสมัยก่อนเหมือนกันค่ะ
ใครที่เป็นสายซีรีส์นะคะก็ไม่ควรพลาดเพราะที่อาฉีเอียมีซีรีส์ดังที่ดีที่สุดจากทั่วทุกเอเชียเลย
ไม่ว่าจะทั้ง
ซีรีส์จีนซีรีส์เกาหลีละครไทยและอื่นๆอีกมากมายสามารถดูได้ทุกที่ทุกเวลาแบบออนไลน์มีทั้งภาคไทยและเสียง original ด้วยนะแกไว้ด้วยนะคะทุกคนที่อาชีอี
ฝาก